โอ้โหเออดีครับ โอ้โหจัง เอ้าต้นฟลุกมีเซครับ โดโดเกี่ยวได้โอ้โหอย่างนี้จะเหลือแล้วครับ เอ้า โอ้โหลูกนี้สวยงามครับจังหวะจะเป็นแต้มของโดโดบะขามครับ โอ้ แต่ยังอยู่ครับเอาต้นฟลุกเกี่ยวได้ครับยังไงต้นฟลุก เอาติดเกี่ยวครับยังไงยังไงโดโดบะขาม โอ้เกี่ยวมาเกี่ยวกลับครับแน่ดูครับ จังหวะจะเป็นแต้มของทั้งคู่ครับสู้กันได้ดูเดือดจริงๆครับ นี้จะเหลือแล้วครับ เหยียบไม่โดนครับ โอ้โหโดโดบะขามนี่ยั่วจริงๆครับ วันนี้พ่อแม่ของโดโดบะขามเดินทางมาจากอุดรธานีเลยนะครับเพื่อมาเชียร์น้องครับ
ครับ โดโดเสิร์ฟมาต้นฟลุกเปิดซ้ายสวยงามครับ โอ้โหถ้าชงได้อย่างนี้ไม่เหลือครับ สามต่อหนึ่งครับต้นฟลุกสารคามเสิร์ฟ เสิร์ฟไล่ซ้ายครับโดโดเปิดซ้ายได้สวยโชว์มาอย่างนี้ระเบิดดีครับ โอ้โหจังหวะเตะหนักหน่วงจริงครับ ตอนนี้กำลังแก้ไขอยู่ครับกำลังแก้ไขอินเทอร์เน็ตอยู่นะครับสักครู่ครับ โอเคครับเน็ตมาแล้วครับ สองต่อสาม เอา ต้นฟลุกมีเซครับ โดโดเกี่ยวได้โอ้โหอย่างนี้จะเหลือแล้วครับ เอ้าจะเหลือแล้วครับ เอ้า โอ้โหลูกนี้สวยงามครับจังหวะจะเป็นแต้มของโดสามต่อสองครับต้นฟลุกเสิร์ฟ โดโดมีเซแต่ยังอยู่ครับ เอาต้นฟลุกเกี่ยวได้ครับยังไงต้นฟลุก เอาติดเกี่ยวครับยังไงยังไงโดโดบาขาม เอาติดเกี่ยวครับยังไง ยังไงโดโดบาขาม โอ้โหเกี่ยวมาเกี่ยวกลับครับเจอกันถูกที่ถูกเวลาครับถูกคู่ครับ สองต่อสามครับโดโดบาขามเสิร์ฟไล่ขวาต้นฟลุกเปิดได้สวยครับ อย่างนี้จะเหลือแล้วครับ สามต่อสองครับ ต้นฟลุกสารคามเสิร์ฟไล่ซ้าย ลูกออกครับ ต้นฟลุกเปิดขวามีเซครับชงไป เหยียบไม่โดนครับ โดโดบะขามนี่ยั่วจริงๆครับ วันนี้พ่อแม่ของโดโดบะขามเดินทางมาจากอุดรธานีเลยนะครับเพื่อมาเชียร์น้องครับ สามเท่าครับ ครับผมครับผม ต้นฟลุกกระโดดเหยียบได้ดีครับแต้มอยู่ที่สามเท่าครับต้นฟลุกสารคามเสิร์ฟ โอ้โหเสิร์ฟง่ายๆแบบนี้ระเบิดดีครับ โดโดเกือบติดเกี่ยวครับ สกอร์อยู่ที่สามเท่าครับโดโด้บะขามเสิร์ฟไล่ขวาต้นฟลุกเปิดไม่ดีครับ ชงค่อนข้างห่าง อ้าวลูกหลุดออกไปเลยครับ โอ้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  สี่ต่อสามครับโดโด้บะขามขึ้นนำแล้วครับเสิร์ฟหยอดซ้ายอ้าวต้นฟลุกจับหลุดนี้หมดสิทธิ์ไล่แน่นอนครับ เอาละครับ งัดทางงัดทางงัดทางงัด <laughs> กองเชียร์ ตอนแรกนึกว่าจะมาเชียร์แต่ค่ายอุดรครับตอนนี้ไม่ว่าใครเชียร์หมดแล้วครับตอนนี้ครับ <laughs> ห้าต่อสามครับโดโด้บะขามเสิร์ฟเสิร์ฟไล่ขวาโอ้โหโดนแถบขาวไม่ข้ามครับ สามต่อห้าครับต้นฟลุกสารคามเสิร์ฟ โอ้ต้นฟลุกเสิร์ฟออกครับ ห้าต่อสามครับโดโด้บะขามเสิร์ฟไล่ซ้ายโอ้โหโดนแถบขาวอีกแล้วครับไม่ข้ามครับ สามต่อห้าครับต้นฟลุกเสิร์ฟตัดขวาโดโดเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับชงมายังกระโดดตามเวอร์ได้ครับ ห้าต่อสามครับโดโดบะขามเสิร์ฟตัดขวายาวๆลูก ลงครับ โอ้โห ดูจังหวะภาพช้าจังหวะเสิร์ฟลูกนี้ครับ โอ้ต้นฟลุกสารคาม เหมือนโยกตัวไปทางด้านซ้ายครับ ต้นฟลุกเปิดสวยครับ ลูกนี้ต้นฟลุกเตะดีครับ สามต่อหกครับต้นฟลุกสารคามเสิร์ฟ เสิร์ฟไล่ซ้ายครับโดโดเปิดซ้ายได้สวยลากมาหน้าครับ จังหวะ โอ้จังหวะลูกนี้กระโดดเหยียบออกครับ สี่ต่อหกครับสกอร์ยังไม่ห่างครับต้นฟลุกเสิร์ฟหยอด โอ้โดโดชงอย่างนี้ระเบิดดีครับ หกต่อสี่ครับโดโดบะขามเสิร์ฟเสิร์ฟตัดหยอดซ้ายเอาต้นฟลุกแตกอีกแล้วครับ โอ้โดโดเสิร์ฟดีมากครับ โดโดบะขามเสิร์ฟ ต้นฟลุกเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ โอ้ลูกนี้ยังเตะได้ดีครับ เสิร์ฟยาวๆครับโดโดเปิดสวย กระโดดสลับขาเหยียบได้ดีครับ ดูจังหวะโดโดเปิดลูกแรกถือว่าสวยมากครับ แล้วชงไหลไปข้างหน้าอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับ เจ็ดต่อสี่ครับโดโดบะขามเสิร์ฟ เสิร์ฟไล่ขวาครับต้นฟลุกเปิดได้สวยแล้วครับ ลูกนี้เตะออกไปเยอะครับ ดูครับจังหวะรับลูกแรกสวยครับแต่ว่าจังหวะชงลูกสองนี้ค่อนข้างย้อนเข้าหัวครับ โอ้เตะออกไปเยอะครับ แปดต่อสี่โดโด้บะขามเสิร์ฟต้นฟลุกเปิดสวยแล้วครับชงสวยงาม ปาดดีครับ คู่นี้แข่งขันกันที่สิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับ ชิงเงินรางวัลอยู่ที่ สองแสน ครับ สี่ต่อแปดต้นฟลุกเสิร์ฟไล่ขวาโดโด้เปิดได้สวยครับ ชงอย่างนี้ไม่เหลือครับ แปดต่อสี่ครับโดโด้บะขามเสิร์ฟ เสิร์ฟไล่ขวาครับต้นฟลุกเปิดได้สวยแล้วครับ เตะดีครับเริ่มมาล็อกแล้วครับต้นฟลุกครับ แต้มสี่ต่อแปดครับต้นฟลุกสารคามเสิร์ฟไล่ซ้ายมาโดโด้เปิดมีเซครับ ชงโด่งๆไปทำยังไง โอ้ลูกนี้โดโด้เหมือน เหมือนเสียจังหวะครับ ดูครับจังหวะลูกนี้ครับ ลากไปสวยแล้วนะครับเหมือนไม่มีจังหวะจะโดดครับ ห้าต่อแปดต้นฟลุกสารคามเสิร์ฟ ไล่ซ้ายมาอีกทีโดโด้เปิดสบายครับ ชงค่อนข้างห่าง โอ้โหเกือบติดเกี่ยวต้นฟลุกครับแปดต่อห้าครับโดโด้บะขามเสิร์ฟ เสิร์ฟไล่ซ้ายโอ้โหไม่ข้ามครับ ห้าต่อแปดครับต้นฟลุกสารคามเสิร์ฟไล่ขวา ชงอย่างนี้จะเหลือแล้วครับ แปดต่อห้าโดโด้บะขามเสิร์ฟ เสิร์ฟตรงตัวครับ ห้าต่อแปดต้นฟลุกสารคามเสิร์ฟครับเสิร์ฟหยอดซ้ายครับโดโด้เปิดสวยแล้วครับ อือหือจังหวะขึ้นเตะหนักหน่วงจริงๆครับแปดต่อห้าครับโดโด้บะขามเสิร์ฟไล่ซ้าย ต้นฟลุกชงสวยงามครับ ถ้าชงเข้าจุดก็หมดสิทธิ์เกี่ยวครับ ห้าต่อแปดครับต้นฟลุกสารคามเสิร์ฟ ไล่ขวา โดโด้ชงจอจอยืนเหยียบอ้าวติดเกี่ยวครับอยู่ไหมต้นฟลุก เอาละครับต้นฟลุกสารคาม หกต่อแปดต้นฟลุกเสิร์ฟไล่ขวาอีกทีโดโด้เปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ยังโอ้โห control ลูกสองได้ดีครับ งัดทางงัดงัดทางงัด แน่ <laughs> แปดต่อหกครับ ต้นฟลุกเปิดลูกแรกได้สวยครับ control มาอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับ แต้มหกต่อแปดครับต้นฟลุกสารคามเสิร์ฟ โอ้โหเสิร์ฟไล่ขวาไม่ข้ามครับ แปดต่อหกครับโดโด้บะขามเสิร์ฟไล่ขวา ต้นฟลุก control มาได้ดี กระโดดเหยียบ โอ้โดโดเกี่ยวไม่อยู่ครับ หกต่อแปดครับต้นฟลุกสารคามเสิร์ฟ เสิร์ฟขวายาวๆครับ อย่างนี้ระเบิดดีครับ แปดต่อหก เสิร์ฟไล่ซ้ายครับต้นฟลุกเปิดได้สวย หกต่อแปดครับต้นฟลุกสารคามเสิร์ฟไล่ซ้ายมาครับอ้าวโดโด ยังไง โอ้โหรับลูกแรกไม่ดีครับ โดโดบะขามเสิร์ฟ หยอดซ้าย ลูกออกครับ เอาละครับต้นฟลุกสารคามเริ่มมีเดินมายั่วหน้าเน็ตแล้วครับ
ตอนตอนนี้เข้าไม่น่าจะทันนะครับแต่ว่าถ้าติดตามเพจผมได้ครับเพจตะกร้อเข้าเส้นครับ
แปดต่อหกครับ โอ้โหโดโดเสิร์ฟออกครับ หกต่อแปดครับต้นฟลุกสารคามเสิร์ฟเสิร์ฟไล่ขวาโดโดเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับยังไงครับโดโดแก้ไขยังไง โอ้โหลูกนี้ ไล่มาแล้วครับดูจังหวะรับลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับลูกแรกครับ ชงไปก็ถือว่าพอแก้ไขได้นะครับเตะไม่โดนครับ เจ็ดต่อแปดครับต้นฟลุกสารคามเสิร์ฟ ไล่ขวาครับเอาโดโดเปิดไม่ดีครับยังไงครับ ชงล้นอย่างนี้อย่างนี้ต้นฟลุกให้คำตอบ มาแล้วครับต้นฟลุกสารคามครับ ดูจังหวะลูกนี้ครับโดโดเวอร์ไม่ถึงครับ แล้วต้นฟลุกสารคาม control ไม่ได้จ่อๆอย่างนี้ไม่เหลือครับ แปดเท่าครับฝั่งทางด้านต้นฟลุกสารคามเสิร์ฟเสิร์ฟไล่ขวาที่เดิมครับโดโดเปิดได้สวยแล้วครับ ชงไป โอ้โห ลูกนี้เข้าบักแอลเจ้าต้นฟลุกครับ สกอร์อยู่ที่แปดเท่าครับโดโดบักขามเสิร์ฟไล่ขวาต้นฟลุกเปิดสวยมากครับ ไม่เหลือครับ อยู่ที่แปดเท่าครับ ต้นฟลุกเสิร์ฟไล่ขวา โดโดยังล็อกอยู่ครับ แปดต่อแปดครับโดโดบักขามเสิร์ฟ ต้นฟลุกเปิดสวย เอาติดเกี่ยวโดโดเหยียบโอ้โหเกี่ยวได้ยังไงครับลูกเมื่อสักครู่ครับ ดูครับจังหวะชงจ่อๆลูกนี้ครับ ต้นฟลุกเตะดีแล้วครับติดเกี่ยวโดโด โอ้ เก้าต่อแปดครับโดโดบักขามเสิร์ฟเสิร์ฟไล่ซ้ายครับ ต้นฟลุกยังอยู่ครับงานหลังเท้ามาได้โมงมาโดโดเปิดซ้ายไม่ดียังไงยังไงโอ้โหเตะไม่ข้ามครับ จังหวะจะเป็นแต้มครับ แปดต่อเก้าครับ ต้นฟลุกสารคามเสิร์ฟไล่ขวาเอาเหมือนลูกจะออกครับโดโดยังรับอยู่ชกไปป้ายโฆษณาโอ้โหโชคดีครับลูกนี้ครับ แต่มีคนยกป้ายสปอนเซอร์ออกให้ครับ เก้าต่อแปดครับโดโดบักขามเสิร์ฟเสิร์ฟไล่ซ้ายครับต้นฟลุกเปิดได้สวยครับชงมา เอาตีเกี่ยวโดโดยังไงแต้มหรือเปล่าชกไปสวยงามยังไง เฮ้ยยังอยู่ เฮ้ย โอ้โห สองครั้งสองคราครับเก็บแต้มไม่ได้ครับ จังหวะลูกนี้ถ้าเขี่ยสักหน่อยนี่ โอ้น่าจะได้แต้มครับเขี่ยไม่โดนครับ แปดต่อเก้าครับฝั่งทางด้านต้นฟลุกสารคามเสิร์ฟไล่ขวา โดโด เตะดีครับ เก้าต่อแปดครับโดโด้บะขามเสิร์ฟ ไล่ขวาต้นฟลุกเปิดได้สวยครับ แปดต่อเก้าครับฝั่งทางด้านต้นฟลุกสารคามเสิร์ฟ เสิร์ฟไล่ขวาครับโดโดเปิดได้สวยครับเอ้ยชงยังไง โอ้โหลูกนี้กล้าขึ้นเตะครับ ดูครับจังหวะจับลูกแรก แล้วชงไปตรงบริเวณกองเชียร์เลยนะครับ แหมพี่เสือแว่นนี้ยังต้องเอียงหัวหลบครับ โดโดบะขามเสิร์ฟ หยอดขวาต้นฟลุกเปิดหลังเท้าได้ครับ เตะได้ดีครับ แปดต่อเก้าต้นฟลุกเสิร์ฟไล่ซ้ายครับโดโดเปิดสวยครับ โอ้ยชงไปกองเชียร์อีกแล้วครับ เก้าต่อแปดโดโดบะขามเสิร์ฟ ตัดซ้ายต้นฟลุกเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ ยังขึ้นเตะแก้ไขได้ดีครับ แปดต่อเก้าครับต้นฟลุกเสิร์ฟไล่ขวา ลูกลงครับ ดูจังหวะเสิร์ฟลูกนี้ของต้นฟลุกครับดูกันชัดๆครับ เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โหลงกลางเส้นครับ หัวใจใครจะนิ่งกว่ากันครับตอนนี้แต้มอยู่ที่เก้าเท่า ไล่ขวาพลิกเน็ตมาโดโดยังเปิดได้ครับ ต้องเด็ดขาดครับ เก้าเท่าครับโดโดบะขามเสิร์ฟไล่ซ้ายต้นฟลุกเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับชงห่าง โดโดเกี่ยวไม่อยู่ครับ เก้าต่อเก้าครับต้นฟลุกสารคามเสิร์ฟไล่ขวาไม่ข้ามครับ เก้าต่อเก้าครับโดโดบะขามเสิร์ฟ ต้นฟลุกเปิดได้สวยงามครับ ชงลูกนี้ กระโดดเหยียบหนีเจ้าโดโดได้ดีครับ เก้าเท่าครับ ต้นฟลุกเสิร์ฟโดโดมีโยกตัวลงไปหน่อยหนึ่งครับ อ๋อต้นฟลุกเกี่ยวได้ยังไงต้นฟลุก โอ้โหโดดเหยียบได้ดีครับขึ้นนำแล้วครับต้นฟลุกครับ ดูจังหวะป่าลูกนี้ครับติดปลายเท้าครับ แล้วชงมาแบบนี้ต้นฟลุกถนัดข้ามฝ่าเท้าอยู่แล้วครับ สิบต่อเก้าครับต้นฟลุกสารคามเสิร์ฟ เสิร์ฟไล่ขวาลูกออกครับ เก้าต่อสิบครับโดโดบะขามเสิร์ฟ ไล่ขวา ต้นฟลุกเปิดสวยงามครับ สิบต่อเก้าครับต้นฟลุกสารคามเสิร์ฟ ไล่ขวาที่เดิมครับ โดโด โอ้โหโดนนักแข้งเสียงโดนนักแข้งเจ้าต้นฟลุกดังมาถึงนี่เลยครับ ดูครับจังหวะรับลูกนี้ครับ ดูครับเซียนหนึ่งกัดฟันใส่เลยครับ <laughs> เสื้อเสื้อสีชมพูครับ เก้าต่อสิบโดโดบะขามเสิร์ฟหยอดซ้ายครับต้นฟลุกดักรออยู่แล้วครับ กระโดดปาดได้ดีครับต่อเก้าครับต้นฟลุกสารคามยืนเสิร์ฟตรงกลางครับหยอดขวาโดโดดักรออยู่แล้วครับ โอ้โหเตะหนักหน่วงเต็มข้อครับ ต้นฟุกกระโดดเหยียบได้ดีครับ ดูจังหวะลูกนี้ครับจักรยานอากาศครับดูครับจักรยานอากาศมาแล้ว โอ้โหกระโดดเหยียบสวยงามครับ สิบต่อเก้าครับต้นฟุกสารคามเสิร์ฟ โดโด ระเบิดดีครับ เก้าต่อสิบครับโดโดบะขามเสิร์ฟ ไล่สายครับต้นฟุกเอายังทันไหมยังอยู่นะครับยังอยู่ โดโดเก็บแต้มได้ไหมยังไงครับ ไม่เหลือครับ สิบเท่าครับโดโดบะขามเสิร์ฟไล่ขวาต้นฟุกยังเปิดได้สวยครับ อย่างนี้จะเหลือแล้วครับ สิบเท่าครับ ต้นฟุกสารคามเสิร์ฟ ไล่สายมาครับโดโดเปิดสวยงามครับชงโด่งๆไป เตะเต็มข้อครับ โดโดบะขามเสิร์ฟไล่สายไม่ข้ามครับ สวัสดีแอดมินเพจสิบเท่าครับโดโดเสิร์ฟไล่ซ้ายต้นฟุกเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับยัง control ได้สวย โอ้โหโดโดดักทางถูกแล้วครับแต่ว่าเกี่ยวไม่อยู่ครับ โดโดชง โอ้โหเตะตรงตัวครับ
สกอร์สิบเท่าครับ มาดูที่เกมเสิร์ฟวางไปลูกนี้เปิดกันแล้วต้นฟุกไหลถึงหน้าเน็ตแบบนี้แล้วก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับจังหวะการเข้าทำต้นฟุกครับ แต่ว่าเราบอกแล้วว่าไม่ให้ลง full match นะไม่รู้อ่ะ เอาเลยครับวางยาวๆมานี่ตัดหลอกหน้าขวาหลุดออกด้านข้างไปครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเอาครับเสิร์ฟไปตัดหน้าซ้ายหลุดออกด้านข้างไปครับ คืออย่างที่พี่แว่นบอกนะว่ามิติในการเสิร์ฟของโดโดเองเนี่ยค่อนข้างจะน้อยหน่อยนะครับ แต่ถามว่าวันนี้จากที่ผมเองนั่งดูการเล่นแล้วเนี่ยทั้งสองทีมเนี่ยหรือทั้งสองคนเนี่ยเตรียมตัวมาดีมากนะโดยเฉพาะโดโด้นะครับ เบาเลยครับเปิดหนึ่งครับแล้วยกขึ้นมาถึงหน้าเน็ตลูกนี้แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ โอ้ยแล้วเตะลูกนี้ครับ โอ้ดูครับจังหวะการเสิร์ฟตัดหน้าซ้ายเนี่ยครับพอทัชเน็ตแล้วมีอาการเลยก็ต้องฟุกเปิดหนึ่งดูครับยกขึ้นมาถึงหน้าเน็ตแบบนี้ครับแล้วตัวเปลี่ยนจังหวะโอ้ สกอร์ที่สิบเอ็ดต่อสิบครับ เสิร์ฟตัดขวายาวๆไปนี่เปิดหนึ่งก็ต้องฟุกไหลมาแบบ นี้แล้วก็โอ้ ลูกนี้ยัดเข้าตัว โอ้ ต้น โอ้แล้วลูกนี้ครับดูครับกระโดดขึ้นมาสลับแล้วไปดักจังหวะเกี่ยวครับเต็มแปรเลยครับโดโด โอ้โห แล้วสอดตัวเตะลูกนี้ครับเรียบร้อยดีครับ เมียนมาเขามาไลฟ์ครับ สิบต่อสิบสองครับ มาดูครับว่าจะตามขึ้นมาสิบเอ็ดได้ไหมครับต้นฟุก โอ้เสิร์ฟดีจัดลูกนี้ โอ้โหเสิร์ฟไล่ซ้ายลูกนี้ครับ นู่นบนหัวพี่ สอง สิบเอ็ดต่อสิบ โอ้หลอดด้านข้างไปครับลูกนี้ครับสิบสองต่อสิบเอ็ดครับ เสิร์ฟมาลูกนี้จะปิดแมตช์เลยมาแล้วหน้าขวายาวๆมาครับโอ้โหต้นฟุกเปิดลูกนี้สวยจัด ครับสิบเอ็ดต่อสิบสองครับ ต้องการแต้มโอ้โห ลูกนี้น่าจะออกพอสมควรเลย ก็น่าดิ โอ้มาลูกนี้แล้วยังไงก็ต้องฟุก แต่ว่าแต้มมันก็ไม่ขึ้นนะพี่แว่นมันเหมือนมันเหมือนมันเอาไอ้อันอันเก่ารันรันไปรันมา อ่า แต่ก็คู่นี้ทำไมทรงมันเหมือนจะสิบสองเท่าเองไงไม่รู้ โดโด้ก็ไม่เกมแล้วกี่ทุกคน สิบเอ็ดต่อสิบสองครับ ตัดหน้าขวายาวๆมาครับเปิดยกไหลเข้ามาแบบนี้แล้วก็เรียบร้อยดีก็โดโด้ จริงๆแล้วคนปกติเขาก็ไม่ไลฟ์กันแหละครับเขารู้ครับ สิบสองต่อสิบเอ็ดครับ เปิด โอ้โหขึ้นมาลูกนี้ครับ เปิดครับโดโดโอ้แล้วไหลเข้ามาแบบนี้ครับ อุ้ย <laughs> ลูกนี้โดนเต็มแปรแล้วครับทุกคนแต่ว่ามันไม่ข้ามถ้าเด้งข้ามมาโดโด้น่าจะไม่ทันแล้วนะครับลูกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยครับ เนี่ยครับโอ้โห สิบสอง ต่อสิบเอ็ดครับ โอ้ยแล้วลูก นี่โอ โอ้ ชนะแล้วก็โดโด้ครับผม โอ้โหเจ้าตัวแบบดีใจมากเพราะว่า